ซึ่งเมื่อลองมองย้อนกลับไปการร้องของกรตร.ในครั้งล่าสุดของอดีตรองผบตร.ได้มีการให้จัดการกับผบตร.ด้วยเหตุการจัดการการเอาผิดของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลกับพวกในการล่าช้าในการรับเงินจากเว็บพนันออนไลน์ ทั้งๆที่กรตร.นั้นร่วมกันกับปปช.ก็ยังคงขยับแล้วแต่ทางด้านของอดีตรองผบตร.นั้นก็พยายามที่จะกระทุ้งต่อเพื่อการป้ายสีให้กับผบตร.เพื่อให้มีรอยด่างว่าเลือกปฏิบัติ ซึ่งเป็นเพราะว่าเคสข้อสอบของคณะนิติศาสตร์ภาคบัณฑิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทางด้านของดอกเตอร์นิดและตำรวจสองนายของบิ๊กโจ๊กที่ได้โดนฟ้องร้องไป และสตช.นั้นร่วมกันกับจุฬาได้ขยับอยู่ในการสอบสวนของข้อเท็จจริง บอกว่าบิ๊กโจ๊กนั้นจะพ่วงรับผลกรรมจากเคสนี้ ซึ่งจากในอนาคตนั้นก็ต่างๆนานาสำหรับข้างต้นและเชื่อว่าอดีตของรองผบตร.อาจจะเหนื่อยฟรี เพราะการดิ้นสู้แบบที่ขยับมานั้นมันคล้ายกันกับเพิ่มขั้วของการตรงข้ามรุมขย้ำจนแทบจะหมดทางเดินแล้วและก็จะจบเกมด้วยการหลงประเด็นที่จุดมาเพื่อสู้แบบเหมารวมในการแข่งในบั้นปลาย เพราะคดีของบิ๊กโจ๊กกับพวกในปปช.ได้เข้มงวดเข้ามาเรื่อยๆและคนในปปช.บางคนนั้นก็น่าจะมีการเกี่ยวข้อง ดังนั้นเกมที่บิ๊กโจ๊กร้องในเคสนี้แม้จะพับไปแล้วไปแล้ว แต่ก็ยังคงเชื่อว่าอดีตรองผบตร.ก็คงจะทำการยื่นต่อศาลอื่นๆอีก เพื่อการประวิงเวลาในการชี้ชะตาคดีของบิ๊กโจ๊กจากมติของคณะกรรมการปปช.ไปพลางๆ